สวัสดีครับ ผมโปรปุ้ยสุภเลิกพิลมลื่น โปรที่สอนที่สนามไดกอล์ฟ Phothalai Bangkok ครับ ใน EP นี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาในการตีของท่านนักกอล์ฟครับที่เราใช้มือออกแรงมากเกินไป โดยวิธีการฝึกในการแก้ปัญหาเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ ปัญหาที่ท่านนักกอล์ฟใช้มือออกแรงมากเกินไปครับส่งผล 2 อย่างคืออะไรครับ อันดับแรกครับถ้าเราใช้มือมากเกินไปครับจังหวะที่ downswing ลงมาครับตัวเราก็จะหยุด ต่อมาครับถ้าเราใช้มือมากเกินไปครับในการตีก็จะไม่สามารถ control บอลได้ครับโดย drill ที่ผมมาแนะนำในวันนี้ครับคือท่านนักกอล์ฟก็เราใช้ไม้กอล์ฟของเรานั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับเอาบริเวณ grip มาหนีบบริเวณต้นแขนซ้ายด้านในครับ set up ให้เหมือนกับเราจะตีจริงๆครับหลังจากนั้นครับปล่อยมือซ้ายลงครับ แล้วเอามือขวาสังเกตมือขวาหรือแขนขวาของผมนะครับ จับความรู้สึกให้ข้อมือ ขัดกับไม้กอล์ฟอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟสังเกตดีครับ ข้อศอกขวาผมจะบิดเข้ามาหาลำตัวเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นครับแล้วลอง take away ดูครับ ไม่ต้องสูงมากนะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟสังเกตดีๆครับ แขนขวาผมจะอยู่ในลักษณะเดิม ความสำคัญใน drill นี้ครับคือจังหวะที่เรา downswing ลงมาครับไม่ต้องเกร็งแขนซ้าย จับความรู้สึกว่าแขนขวาอยู่ในมุมเดิม แล้วทำการถ่ายน้ำหนักและ turn ลำตัวหรือบิดลำตัวผ่านมาแล้วค้างไว้ครับ จับความรู้สึกช้า เร็วเล็กน้อยแล้วค้างไหมครับ นี่คือความสำคัญในจังหวะที่เรา Impact ลูกครับ ถ้าเรารักษาความยาวของแขนขวาได้อยู่ในมุมเดิมตลอดเวลาครับ จังหวะที่เรา Impact จะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างลำตัว และมือขวาของเราครับ ใน drill นี้ครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟหมั่นฝึกซ้อมครับ ความสัมพันธ์ระหว่างลำตัวเรากับมือครับในการเคลื่อนที่ Impact บอลครับ จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ